สำบายดีสวัสดีจ้าเป็นเพื่อนหมู่ชาว Socialcam มาพอกับเจสุรชาติอีกแล้วนะมื้อนี้เนาะกามื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายก็บ่ได้มากินข้าวบ่ได้มากินหยังให้เบิ่งแต่ว่ากินข้าวกินหยังมายั่วน้ำลายหมู่หามีแน่นอน
บ่มื้อหน้ากับมื้อนี้บ่มื้อนี้กับมื้อหน้าโอเคบ่กับแบบเฮ็ดคลิปอะไรกินข้าวเฮ็ดให้เบิ่งแหน่แล้วแบบเฮ็ดมาแล้วตัดต่อออกมาใส่บ่ได้จ้าคลิปใส่บ่ได้คลิปจากที่คลิป4 3นาทีเหลือ30วิ ก็คือแบบจอยไปเลยเสียดายถามว่าเสียดายบ่เสียดายกินอาหารเข้าไปแบบตกลงไปท้องก็บ่มีหยังให้หมู่เบิ่งแม่นบ่โอเคบ่แบบเสียใจ
เสียดายมื้อนี้ก็เลยสิมาเว้าให้ฟังเอาแบบสดๆใหม่ๆบ่ต้องตัดต่อบ่มีอี
หยังเลยเนาะโอเค
เนาะกะสิมาเว้านี่เรื่องผลิตภัณฑ์อันนี้3เขาบ่ได้จ้างรีวิวเด้อค่ะแต่ว่าอยากให้ฮู้ว่ามันดีมันก็บ่ได้ดีแฮงแต่ว่ามันก็พอใช้ได้เพราะว่า
แบบมันก็โอเคเขามาใส่โอเคบ่โอเคค่ะโอเคมาโอเคแห้งตัวนี้มันก็จะเป็นแบบอันนี้เป็นบอลละขันบอลละอันเนาะอันนี้จะเป็นโคนมากนะเป็นโคนแบบโคนเป็นสีดำเป็นโคนแข็งเลยมันจะมีอันมีโคนอาจจะมีกินขี้งัวขี้
ก็ว่ากันไปเนาะมันก็อาจสิมีเนาะของมันเป็นโคนแต่ยังว่าโคนแบบโคนแท้ๆก็หอมอยู่หอมขี้งัวขี้ควายเนาะโคนบ้านเฮานี่แหละเนาะมันจะเป็นแบบมากแล้วก็มากวิธีมากก็คือมากแบบถ้าอาบนาไว้ใส่
สองหน่อยใส่สามเทือนี่สามเทือนี่ใส่เดี๋ยวได้หลายค่ะใส่สามเทืออันนี้ใส่แต่สองเทืออันนี้เหลือหลาย
ยังเหลือหลายหลายอันนี้ไม่ใช่เป็นผลิตภัณฑ์คัดหนาดอุ้ยห่าง อันหาเมืองเนาะเว่าบ่ม่วนเนาะเอาใหม่ อันนี้ก็สิเป็นผลิตภัณฑ์คัดหนา
คัดหน้าที่ไหนมันเป็นผงไม่บอเป็นผงสินี่เป็นผงแล้วก็เทใส่เทใส่เทหน้ามันก็ผสมกันผสมกันอย่าให้เหลว
แห้งเอาแบบพ่อแคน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 นิดนึงเด้อเข้าใจอยู่บ่อะไรแคนแคนนะพอแบบ ไม่เหลวมากอ่ะอย่าทำให้มันหมุนอุ้ยลุยเกินไปเนาะเออ
ก็เอามาถูหน้าถูหน้ามันแบบถูไปเรื่อยมันกลายเป็นแบบมันจะเป็นแบบพุ่งผงแล้วมันจะแบบมันจะเห็นหน้าเขาโอเคคือแต่ว่าขอแนะนำเลยแนะนำอย่างหนึ่งก็คือสี่สามสี่มือคัดเทือนึงอย่าคัดคู่มือเพราะว่าคัดคู่มือนี่มันจะเป็นแบบคล้ายๆกับแบบเขาคล้ายๆกับแบบเขาเอาอีหยังมาถูหน้าพัดเซลหน้าเขาออกไปยังคู่มือประมาณนี้นะบริษัทอาทิตย์หนึ่งเทือนึงโอเคเนาะแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นเซ
รั่มจ้ะเป็นเซรั่มซื้ออยู่เซเว่นเซเว่นมีอันนี้สองตัวนี่ค่ะว่าซันเนาะ
อันนี้เซเว่นมีจ้ะ29 บาทแต่ว่าพอแถมชิ้นที่สองประมาณบาทหนึ่งค่ะ29 บาทชิ้นที่สองกับ29ชิ้นที่สามกับ29โอเคเนาะ29 บาทเนาะ
กะ ตัวนี้มันสิเป็นโตซอยให้หนาเฮานุ่มขึ้นเนาะมันเป็นแบบหนาเฮาก็สินุ่มใส่เทื่อละ2-3หยดเนาะบ่สักก็ใส่อยากผู้ใดอยากใส่เบอร์ซองก็ใส่ได้มันสิเฮ็ดให้หนาเฮานุ่มเพราะว่ามันเป็นเซรั่มโอเคบ่สำหรับ3ตัวนี้
สามตัวนี้ใส่จังไดหนึ่งอันนี้คัดหนาแล้วเขาล้างหน้าล้างหน้าคัดหน้าถูหน้าแล้วสองเท่ากับเขาล้างออกเนาะสองมากหนาพอมากหนาแล้วมากหนาจนแบบมันแห้งประมาณ10 นาทีมันจะแห้งแล้วตัวนี้ทันคาร์บมากมากหลายกับแค่5 นาทีก็แห้งแล้วเนาะแล้วก็พอมากแล้วก็ล้างหน้าแล้วก็ทาตัวนี้ทาตัวนี้เลยตัวนี้จะใส่เป็นตอนเช้าตอนเช้าแล้วก็ตอนนอนเนาะแล้วก็
ก็เบิดแล้วเนาะก็แบบก็มันก็โอเคก็เบิ่งที่หนานี่ก็แบบบ่
มีอีหยังหลายที่ค่าแบบ
อาจแบบจังไดวะนี่กล้องก็อาจว่าสวยเนาะแต่ตัวจริงก็อาจสิสวยอยู่
โอเคบอนอกกันนาตึงไปฉีดโบท็อกอันนี้ธรรมชาติค่ะโอเคบอบ๊ายบาย